ทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาแล้วค่ะ Copper Buffet บุฟเฟ่นานาชาติสุดพรีเมียม ตื่นเต้นตั้งแต่เดินทางเลยนะคะ ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลยค่ะเนี่ย มุ่งสู่ถนนอรุณอมรินทร์ค่ะ ที่นี่อยู่ที่เดอะเซนต์ปิ่นเกล้านะคะ ถนนบรมราชชนนี อิจฉาคนแถวนี้เลยนะคะ มีของดีอยู่ใกล้ๆเนี่ย ร้านอยู่ที่ชั้นบนสุดนะคะ คือชั้นสองค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ พอมาถึงเราก็รีบไปรับคิวเลยค่ะ คนเยอะมากๆเลย คนเยอะจริงนะคะ แต่ระบบการจัดการเขาดีมากๆเลย มาตรการคัดกรองและป้องกันโควิดเขาเข้มแข็งสุดๆไปเลยด้วยค่ะ และรันคิวได้แบบลื่นไหลมากๆ และแล้วก็ถึงเวลาที่ตะลุย Copper กันแล้วค่ะ นี่ที่โต๊ะของเราค่ะ ในแต่ละรอบรองรับคนได้ สองร้อย คนค่ะ ต้องห่วงระบบเขาดีมากเลย เรามาจุดแรกเลยค่ะ จัดเนื้อออสเตรเลียนวากิวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ และนี่คือบางส่วนที่หยิบมานะคะ รับรองอร่อยทุกอย่างเพราะที่นี่การันตีด้วยรางวัล Wongnai Top Dining สองพันยี่สิบสอง และอีกหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาด้วย รวมถึงรางวัล Best of Buffet จาก HungryHub ด้วยค่ะ ตอนนี้เขาฉลอง หก ปีกับเมนูพิเศษระดับ Chef's Table สามสิบหก เมนูนะคะ ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ ไปค่ะ นี่อุปกรณ์หีบห่อมาอย่างเรียบร้อยในซองพลาสติกนะคะ ครบๆเลย พร้อมจะลุยกันหรือยัง ถ้วยแรกนี่ต้องอันนี้เลยค่ะ ซุปทรัฟเฟิลนะคะ ทานกับครัวซองฝรั่งเศสที่นำเข้ามาทั้งชิ้นเลยค่ะ คือดีจริงสมคำล่ำลือนะคะ อันนี้ห้ามพลาดเลย เราจัดมาสองเลยค่ะ ต่อไปเป็นก๋วยเตี๋ยวออสเตรเลียนวากิวค่ะ แต่แนะนำสั่งเป็นเกาเหลาจะดีกว่าค่ะ อันนี้เมนูพิเศษสำหรับดีลที่เราจองมาค่ะ เป็น Australian lamb chop ค่ะ เลือกความสุกได้นะคะ อันนี้ medium ค่ะ ฉ่ำๆเลย อร่อยมาก ได้มาสองชิ้นงามๆ อร่อยไม่คาวเหมือนได้ทานที่ออสเตรเลียเลยแหละ จานนี้แอบทำให้โต๊ะอื่นเหลียวมองเลยล่ะ ส่วนเมนูอื่นๆเนี่ยก็เยี่ยมไม่แพ้กันนะคะ ใช้วัตถุดิบพรีเมียมมากๆเลย ฉ่ำๆสุดๆ ข้าวหน้าปลาไหลก็ดีเด้งดึบกรุบ ในแต่ละคำที่เข้าไปเนี่ย ฟินทุกคำเลยค่ะ สังเกตได้ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะเพื่อให้ชิมได้หลากหลาย นี่มันเสือทาทามิหรือว่าซูชิเนี่ย ดูดีข้าวกับปึ๊ดหนึ่งเนี่ย นี่คือซูชิเนื้อวากิวค่ะ ใหญ่กว่าหน้าเราไปอีก นี่ที่ทานนะคะ หมุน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 ให้เป็นรูปดอกไม้นะคะ นี่สวยงามแล้วก็มาบเข้าปากไปเลยจ้า ซาชิมิก็สดหวานมากๆเลยค่ะ เราชอบหอยโฮตาเตะสุดแล้วเนี่ย อร่อยชิ้นหนามากเลย มับเข้าให้ โดนไปหลายขนาดนี้อิ่มจนพุงกางเลยนะคะเนี่ย สังเกตได้ว่าหลาย ๆ จานนะคะ จัดจานสวยงามระดับ fine dining เลยค่ะ เมนูต่างๆ เราไม่ต้องไปยืนรอคิวเลยนะคะ เราสามารถสั่งได้ที่ station ที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่นะคะ แล้วก็พนักงานจะนำมาเสิร์ฟที่โต๊ะเลยค่ะ หรือสามารถไปยืนรออาหารที่เราต้องการนะคะ ตาม station ที่ไม่มีเครื่องคอมนะคะ รับมาได้เลย ที่นี่จะมีเวลาให้เราทานอยู่ สอง ชั่วโมงนะคะ แต่เนี่ยเราทานไปชั่วโมงครึ่งอะเริ่มจุกแล้วก็เริ่มเดินเล่นส่องของถ่ายนู่นนี่ไปเรื่อยๆนะคะ ใครอยากมาที่นี่ไม่รับ walk in นะคะ ต้องจองผ่าน HungryHub นะคะ อ่ะอ่ะขอแวะมาปิดท้ายกับของหวานค่ะ พานาคอตต้าอร่อยมากๆ และครัวซองไอศครีมทรัฟเฟิลค่ะ ดูสิ แต่งจานสวยเชียว น่าหม่ำน่าหม่ำ ใครอยากฟินกับบุฟเฟ่ต์นานาชาติสุดพรีเมียมที่ Copper อย่างเรา ตามขวัญมานะคะ